สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างประโยชน์สัญลักษณ์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูเฉลยกันก่อนเลยค่ะ ข้อห้านะคะ พ่อเก็บมะม่วงอกร่องในสวนได้ สี่ร้อยหกสิบแปด ผล นำไปขาย สามร้อยห้าสิบ ผล แจกเพื่อนบ้าน แปดสิบเจ็ด ผล พ่อเหลือมะม่วงอกร่องกี่ผลคะ มาดูกันเลยค่ะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก็คือ พ่อเก็บมะม่วงอกร่องในสวนได้ สี่ร้อยหกสิบเก้า ผล นำไปขาย สามร้อยห้าสิบ ผล แจกเพื่อนบ้าน แปดสิบเจ็ด ผลค่ะ โจทย์ต้องการทราบก็คือ พ่อเหลือมะม่วงอกร่องกี่ผลนั่นเองค่ะเด็กๆ จากโจทย์นะคะ เขาถามว่าพ่อเหลือมะม่วงกี่ผลใช่ไหมคะ คำว่าเหลือเด็กๆต้องนำมาทำไมกันคะ นำมาลบกันถูกต้องค่ะ เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือวงเล็บเปิด สี่ร้อยหกสิบเก้า ลบกับ สามร้อยห้าสิบ วงเล็บปิด ลบกับ แปดสิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จำกันไว้ให้แม่นเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าเจอคำว่าเหลือเมื่อไหร่เนี่ย เด็กๆต้องนำมาลบกันค่ะ ต่อมานะคะ แสดงวิธีทำก็คือเราจะหาผลลัพธ์จากในวงเล็บก่อนค่ะ เขียนเลยค่ะ พ่อเก็บมะม่วงอกล่องในสวนได้ สี่ร้อยหกสิบเก้า ผล เครื่องหมายลบนะคะ และนำไปขาย สามร้อยห้าสิบ ผล และอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ เรามาหาผลลบกันเลยค่ะ เก้าลบศูนย์เหลือ เก้า ค่ะ หกลบห้าเหลือ หนึ่ง ค่ะ สี่ลบสามก็เหลือ หนึ่ง ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คำตอบในวงเล็บก็คือเหลือมะม่วงอกล่องอยู่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ผลค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาผลลบของจำนวนที่เหลือค่ะ จำนวนที่เหลือก็คือลบกับ แปดสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แปดสิบเจ็ด นี้ได้มาจากแจกเพื่อนบ้าน แปดสิบเจ็ด ผลค่ะ ให้เด็กๆนำมาเขียนต่อได้เลยค่ะ และอย่าลืมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นด้วยนะคะ เรามา ลองลบกันเลยค่ะว่า เก้าลบเจ็ด เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้าลบเจ็ด เก้าลบเจ็ด ก็จะเหลือ สอง นั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะว่า หนึ่ง เนี่ยมีจำนวนที่น้อยกว่า แปด ถูกไหมคะ หนึ่ง จึงไปขอยืมเพื่อนมา ตัวเองก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด และเพื่อนเนี่ย มีค่าอยู่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ให้เขายืมไป เราก็จะเหลือไหม ไม่เหลือค่ะ เราก็จะกลายเป็น ศูนย์ นะคะ ทีนี้นะคะ สิบเอ็ด ลบกับ แปด ก็จะเหลือ สาม นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ พ่อเหลือมะม่วงอกร่องอยู่ สามสิบสอง ผลค่ะ เวลาตอบเด็กๆต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะ มาต่อกันที่ข้อหกนะคะ ฟาร์มของอู๊ดเลี้ยงไก่ไว้ สามร้อยห้าสิบหก ตัว ขายไป สองร้อยสี่สิบแปด ตัว ให้น้องไป ห้าสิบห้า ตัว อู๊ดเหลือไก่กี่ตัวค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็คือฟาร์มของอู๊ดเลี้ยงไก่ไว้ สามร้อยห้าสิบหก ตัวค่ะ ขายไป สองร้อยสี่สิบแปด ตัว ให้น้องไป ห้าสิบห้า ตัวนะคะ ส่วนที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ อู๊ดเหลือไก่กี่ตัวค่ะ นี่นะคะในการเขียนประโยชน์สัญลักษณ์ค่ะ เราเจอคำว่าเหลือเด็กๆ คิดว่าเราจะต้องนำมาบวกหรือลบคะ คำว่าเหลือ ถูกต้องค่ะ เราต้องนำมาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือวงเล็บเปิด สามร้อยห้าสิบหก ลบกับ สองร้อยสี่สิบแปด วงเล็บปิดค่ะ ลบอีก ห้าสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการแสดงวิธีทำค่ะ ถ้ามีเลขในวงเล็บให้เราทำในวงเล็บก่อน ถูกต้องค่ะ อ่า เด็กๆเขียนเลยนะคะว่าฟาร์มของอู๊ดเลี้ยงไก่ไว้ สามร้อยห้าสิบหก ตัวค่ะ ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ ขายไป สองร้อยสี่สิบแปด ตัว และอย่าลืมขีดเส้นใต้ค่ะ เหลือไก่อยู่ หนึ่งร้อยแปด ตัวค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์จากในวงเล็บแล้วเนี่ย เราจะมาหาคำตอบของจำนวนที่เหลือค่ะ ถูกต้องค่ะ จำนวนที่เหลือของเราก็คือ ลบเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้า เขียนเลยค่ะว่าให้น้องไป ห้าสิบห้า บาท และอย่าลืมขีดเส้น หนึ่ง เส้นด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ลบแล้วจะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปด ลบ ห้าสิบห้า แปด ลบ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สาม ศูนย์ ลบ ห้า ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าศูนย์ไม่มีค่าจึงไปขอยืมเพื่อนมาหนึ่งอันใช่ไหม อ่ะ ศูนย์ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ก็จะกลายเป็นสิบค่ะ ทีนี้ สิบ ลบ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า โอเคค่ะ ดังนั้นนะคะ อู๊ดเหลือไก่ ห้าสิบสาม ตัวค่ะ คำตอบก็คือให้เด็กๆตอบเป็นเลขไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าการสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือคณิตศาสตร์นะคะ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสาม ค่ะ ข้อที่ หกจุดสอง ค่ะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำอธิบายได้เลยค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ สามารถสร้างได้จากสิ่งที่กำหนดให้ ได้แก่ข้อความจำนวน ภาพแสดงจำนวน หรือประโยชน์สัญลักษณ์ค่ะ ในที่นี้นะคะ ขอเสนอแต่การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยชน์สัญลักษณ์นะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยชน์สัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำ ข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ก็คือวงเล็บเปิด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วงเล็บปิด และบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ วิธีทำนะคะ อย่างแรกก็คือเราจะต้องคิดโจทย์ปัญหาขึ้นมาเองค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เด็กๆ teacher จะกำหนดก็คือ อารีซื้อผงซักฟอกราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท ซื้อยาสระผมราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ และซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ อารีต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ teacher ได้กำหนดโจทย์ไปแล้วนะคะ เราสามารถแสดงวิธีทำได้ หรือไม่ต้องแสดงวิธีทำก็ได้ แล้วแต่ว่าโจทย์ที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ยต้องแสดงวิธีทำหรือไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ เด็กๆ แต่โจทย์ในที่นี้เขากำหนดให้เราแสดงวิธีทำด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันได้เลยค่ะ เขียนเลยนะคะเด็กๆ อารีซื้อผงซักฟอกราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท ซื้อยาสระผมราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ใส่เครื่องหมายบวกและอย่าลืมขีดเส้นหนึ่งเส้นนะคะ รวมเป็นเงิน สามร้อยยี่สิบสอง บาทถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ ซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ใส่เครื่องหมายบวกและอย่าลืมใส่เส้นใต้ด้วยนะคะ อารีต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท อารีต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนั่นเองค่ะ คำตอบเด็กๆต้องอย่าลืมว่าต้องเป็นเลขไทยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ ข้อสองใหญ่นะคะ จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยชน์สัญลักษณ์ที่กำหนดให้ค่ะ เด็กๆสร้างแค่โจทย์ปัญหานะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ